ดื่มน้ำมะนาวเสร็จแล้วก็มาล้างหน้า ล้างหน้าดูทำจะสวน ดูสิข้างหลังฝนตกออกไปไม่ได้ ตื่นเช้าๆก็มาล้างหน้าด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ พี่ดุษณีก็ทำได้ Vivi ก็ อายุ ใครเกิดก่อน พี่ดุษณีก่อน Vivi ปีหนึ่งเหรอ วิก็ล้างด้วยธรรมชาตินี่พี่ดุษ มาค่ะ วิธีแนะนำสตาร์ฟด้วยน้ำแข็ง น้ำแข็งวันนี้มะนาวเศษๆดื่มไปแล้วก็ เอาน้ำแข็งลงไปจะมากลิ้ง ล้างหน้าด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ เช้าๆวันนี้ ดื่ม น้ำผึ้งมะนาวไปแล้วบำรุงเสียงไปแล้วก็ต้องมาล้างหน้าก่อนนะคะ วิธีล้างหน้า น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมันเราดื่ม 2 in 1 ทั้งดื่มทั้ง ทำความสวยนะคะ ก็จะมาล้างหน้าด้วยน้ำมะนาว ก็ล้างไปเรื่อยๆจะล้างไป ล้างหน้าด้วยน้ำมะนาว นวดก่อนนี่น้ำมะนาวน้ำผึ้งน้ำผึ้งโอ้ น้ำผึ้งหกแล้วทำนี่ น้ำผึ้งหกมัวแต่โชว์น้ำผึ้งหก ใส่อย่างนี้ค่ะนวดแค่นี้น้ำผึ้งมะนาว จะหมักล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งมะนาว Vivi ไม่มี อันนี้ด้วยคนธรรมชาติต้องล้างหน้าดำๆต้องล้างด้วยธรรมชาติ นวดเข้าไปค่ะนวด หมักเอาไว้ แล้วก็กลึงด้วยหิน น้ำผึ้งมะนาวล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งทำให้หน้านุ่ม เราก็นวดเบาๆนวดไปค่ะ นวดแล้วค่อยมากลึงนะคะ เพราะว่า นี่วิจะนวดด้วยแช่น้ำแข็งไว้นวดด้วย หิน ทำไมมันสดชื่นอย่างนี้ นวดใต้ตา โอ้ยอยากไป ถุงใต้ตาก็เยอะ แก้ถุงใต้ตา กึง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 ด้วยหิน ไม้กึงนะ ล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งมะนาว นะคะ สัก5 นาทีเราก็ไปเช็ดออกนะคะ น้ำผึ้ง Citron nehme Honig Citron mit Honig Bio Natur Beautiful Natur คนธรรมศาสตร์เนาะปีหน้าจะไปนั่งดูเถียงหน้าไล่แข่งกันกับมนตรีที่ได้บุ ปีหน้าไปอยู่เถียงนามันถึงจะไม่มีใครได้ยิน บ้านสวนไง ไปไปมามาบ้านมีสองหลังหลังหนึ่งใน ขอนแก่นไงอยู่กับ ลูกชายตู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 กึ่งเบาๆนะคะ ล้างหน้าด้วยวิธีธรรมชาติ นั่นนะคะพอ5 นาทีนะคะ บางคนมีเวลาก็ทิ้งไว้เลยค่ะทำงานอย่างอื่นไปนะคะ นวดเบาๆแล้ว15 นาทีเช็ดด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดออกเช็ดออกเลย แล้ว คุณจะรู้สึกว่าหน้าคุณนุ่ม เพราะ น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำเพิงน้ำเพิงน้ำผึ้งเดือนห้า ใครบอกว่าหวานหวานจริงๆ ทำแต่สวนดูสวนพริกสวน ออกไปยังออกไปไม่ได้มันเช้าอยู่ฝนก็ตก ไม่ได้ไปหลันลาแล้ววิวี อยู่แต่สวน วุ่นวายขายกะปิอยู่กับสวนกับงานบ้าน ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย จริงๆถ้าอยู่บ้านเราเนาะ อยู่เมืองนอก ไม่เหมือนบ้านเราเราไม่ต้องโทรนะบ้านเรานี่ศูนย์ทำความ สวยงามเยอะแยะแต่ที่นี่เมืองนอก คุณไปนวดหน้าแพงหูฉี่เลยค่ะหลายหลายหมื่นไม่ต้อง ไม่พอได้เงินข่อยดอกก็สินวดอยู่บ้านนี่แหละ น้ำผึ้งเดือนห้าใส่กับน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาว มะนาวครึ่งซีกค่ะอย่าใส่เยอะเพราะว่ามะนาวมี กรด ด่าง มันจะกัดผิวเราก็น้ำผึ้งอุ้ยนุ่ม สิเรียกกิน <laughs> น้ำผึ้งย้อยลงมาใส่ปากเรียกกิน ทั้งดื่มทั้งกินทั้งดื่มทั้งกินน้ำผึ้งมะนาว นวดก่อน นวดเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทิ้งไว้15 นาที ล้างออกเช็ดออกด้วย ล้างด้วยน้ำสะอาดเช็ดออกด้วยสำลี แล้วก็อย่าลืมมาจับดูหน้าจะ จากเราไป ทำสวนมาแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ หน้านิ่ม ตรงคางนี้ลูบเบาๆนะคะเขามีต่อม เขามีต่อมพิเศษตรงคาง ถูแรงไม่ได้ แล้วก็ทิ้งไว้เสร็จแล้วค่ะทิ้งไว้15 นาที ถ้าอาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งจะรู้สึกว่าหน้านิ่มนะ ว่ามีครีมดอก Vivi เป็นคนธรรมชาติ นะคะแล้วก็ อันนี้กลึงด้วยหิน น้ำแข็งน้ำมะนาวก็กลึง มันสดชื่นไหมคะ เดี๋ยวหมักไว้ก่อนค่อยมากลึงอีก ตบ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 หน้าดูสิบึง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 ให้ น้ำแข็งสตาร์ทด้วยน้ำแข็ง อย่าล้างด้วยน้ำแข็งน้ำเย็นทำให้ผิวหน้าเด้งดึง น้ำแข็งน้ำแข็งนะคะ เด้งดึงเด้งดึง ฝนตกมาเล่นกับ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองดูแต่ YouTube โทรศัพท์ก็เสียเมื่อ3 เครื่องแล้วแหละ ป้าป๋าเป็นคือสิบ่ซื้อให้อีกดอกติ ล้างมือก่อน ล้างมือก่อนนะจ๊ะเอา ยังไม่ปิดล้างมือแล้วนะคะเดี๋ยว พักไว้10เอาไปทำดูนะเพื่อนๆไอเดียดีๆสาระดีๆจากบาย Vivi คนธรรมชาติ